สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหนอนหนังสือนะคะ นี่คือช่องหนอนหนังสือ วิทยาศาสตร์แสนสนุก วิทยาศาสตร์ลึกลับ ความรู้แสนสนุกสำหรับเด็ก 30 เรื่องคือช่องหนังสือที่เราจะมาแนะนำค่ะ ต่อไปต่อ วันนี้เรามากันที่ นครแห่งทองคำในตำนานเอลโดราโด โดยที่จะมีน้องกระต่ายแสนรู้ น้องกระต่ายน้อย เป็นคนบรรยายค่ะสวัสดีค่ะ ปีคศ 1536 นะคะ คิมิเนสเดเกซาดา ชาวสเปนคนหนึ่งนะคะ ได้ออกเดินทางไปในป่าตอนเหนือของอเมริกาใต้ พร้อมทหาร 500 นาย พวกเขามีความเชื่อเกี่ยวกับตำนานอย่างหนึ่งซึ่งได้รับถ่ายทอดมาจากชาวยุโรป ตำนานนั้นคือมีเมืองที่เต็มไปด้วยทองคำอยู่ที่ไหนสักแห่งในทวีปหนึ่ง พื้นดินแห่งทองคำนี้เรียกว่าเอลโดราโด ตำนานนี้เกิดขึ้นจากทวีปเอเชียก่อนจากนั้นได้แพร่ไปยังทวีปอเมริกา และชาวยุโรปเชื่อว่าเอลโดราโดอยู่ที่ไหนสักแห่งในอเมริกาใต้ แต่ความจริงแล้วนะคะชาวสเปนมีแผนทำสงครามครั้งใหญ่กับอเมริกาเพื่อต้องการทองคำดังนั้นชาวสเปนจึงยึดสมบัติที่ทำจากทองคำทั้งหมด และฆ่าชาวอินคาอย่างโหดร้ายในสงครามจักรวรรดิอินคา เกซาดาและทหาร 500 นายเดินทางฝ่าป่าดงดิบที่หนาทึบ ผ่านหุบเขาและภูเขาสูงชันมากมายของเทือกเขาแอนดิสจนเริ่มหมดแรง มีทหารนายหนึ่งพูดว่าขึ้นว่าท่านนายพลครับทางข้างหน้าเริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ เกซาดาตะโกนอย่างเด็ดขาดว่า เรามาถึงที่นี่แล้วจะกลับไม่ได้ต้องเดินหน้าต่อไปคิดซิว่านครแห่งทองคำเราพวกเราอยู่ข้างหน้านั่น ไปอีกไกลแค่ไหนน่ะ เกษดามองหาเอลโดราโดเมื่อเดินทางผ่านหมู่บ้านชาวอินเดียแดงแห่งหนึ่ง ทหารได้ถามถึงเรื่องทองคำจากชาวบ้าน นี่นครทองคำนครแห่งทองคำอยู่ที่ไหน แต่ชนผู้หนึ่งในหมู่บ้านไม่ตอบว่านครแห่งทองคำอยู่ที่ไหนเขาตอบกลับบอกว่า ถ้าเดินจากที่นี่ไปอีกหลายหลายวันจะเจอภูเขาที่มีทะเลสาบกว้างใหญ่ ที่นั่นจะมีผู้คนผ่านไปสักการะบูชากษัตริย์ ซึ่งตกแต่งด้วยทองคำและจะเป่าแตรหอยสังข์ที่ริมทะเลสาบ แล้วขุนนางทั้งหลายจะโยนของมีค่าลงไปในทะเลเพื่อเป็นการสักการะแด่พระอาทิตย์ ทหารของเกซาดาได้ฟังต่างตื่นเต้นเป็นอย่างมาก พวกเขาเดินทางต่อ ต่ออย่างแข็งขันไปตามที่ชาวบ้านบอก ผ่านหุบเขาและเส้นทางขรุขระอยู่หลายวัน ในที่สุดก็พบทะเลสาบกว้างใหญ่ พวกเขามองไปรอบๆทะเลสาบ แต่ที่นี่ไม่ใช่เอลโดราโดนครแห่งทองคำหรอก ผมไม่มีเมืองที่เป็นทองคำอยู่เลย ปัจจุบันรอยเท้าของผู้คนทั้งหลายที่ตามหาเอลโดราโดนครแห่งทองคำได้หายไปจากทวีปอเมริกาเสียแล้ว แต่เอลโดราโดที่ซ่อนอยู่ในป่าลึกยังคงเป็นตำนานที่เล่าขานทั่วไปว่าเมืองนั้นอยู่ที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้ บนโลกนี้ มาถึงช่วงรู้ไหมนะคะของวิทยาศาสตร์แสนสนุก30เรื่องของหนอนหนังสือค่ะ ตำนานของทองคำที่ ตกทอดสู่ชาวยุโรป ในอดีตค่ะชาวยุโรปนะคะได้ใฝ่ฝันถึงตำนานทองคำที่สืบทอดต่อมาอย่างเช่นเรื่องเล่าเกี่ยวกับหีบทองคำของราชินีบาและกษัตริย์โซโลมอนได้หายไปอยู่ที่ไหนสักแห่ง รวมถึงตำนานทองคำที่สามารถขุดออกมาได้ตามใจชอบในลุ่มน้ำของแอฟริกาหรือมาโคโปโลที่เห็นพระราชวังของจีนสร้างด้วยทองคำทั้งหมดส่วนโคลัมบัสผู้ค้นพบทวีปอเมริกาพร้อมคณะสำรวจออกหาเอลโดราโดนครแห่งทองคำแต่ก็ไม่พบดังนั้นนครแห่งทองคำจึงเหลือเพียงตำนานที่ชาวยุโรปจำนวนมากพยายามค้นหาเมืองแห่งทองคำจากเรื่องเล่าของชนพื้นเมืองในทวีปอเมริกาเท่านั้น ส่วนนี้นะคะก็คือตุ๊กตาทองคำที่ค้นพบที่อเมริกาใต้ทำให้ชาวยุโรปตื่นตาตื่นใจมาก ควานหาทองคำ เกซาดาออกตามหานครแห่งทองคำจนมาถึงทะเลสาบกว้างใหญ่ที่มีชื่อว่ากูตาเบตาแต่เขาก็ต้องกลับออกมาจากที่นั่นมือเปล่าเพราะไม่รู้ที่หาทองคำในทะเลสาบหลายปีถัดมาซาบัมปาตาสเปนผู้ครอบครองเขตทะเลสาบได้คิดค้น วิธีที่น่าตกตะลึงออกมาเขารวบรวมคนประมาณ 8,000 คนและสั่งให้สูบน้ำออกจากทะเลสาบผ่านไปยังกำแพงสูงชันด้านหนึ่งที่ล้อมรอบทะเลสาบอยู่แต่ทว่าเมื่อสูบน้ำออกไปหมดแล้วพบแค่ก้อนมรกตก้อนเดียวเท่านั้น ทำไมถึงต้องการทองคำกันนะ ทองคำค่ะเป็นโลหะที่มีค่าที่ผู้คนอยากได้มาตั้งแต่สมัยโบราณความสวยงามและสิ่งที่หายากล้วนเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงความร่ำรวยฐานะมั่นคงเหตุนี้ทำให้กษัตริย์หลายพระองค์ตกแต่งอุปกรณ์ของใช้เช่นบ้านเสื้อผ้าด้วยทองคำทั้งหมด และเมื่อ 3,000 ปีก่อนคริสตศักราชชาวเมโสโปเตเมียได้ใช้หมวกที่ทำจากทองคำหรือของมีค่าที่ถูกค้นพบ ในพีระมิดของอียิปต์ล้วนทำมาจากทองคำทั้งสิ้น และนี่นะคะก็คือเรื่องราวของนครแห่งทองคำในตำนานจากหนังสือเรื่องวิทยาศาสตร์แสนสนุกวิทยาศาสตร์เร้นลับ30เรื่องปัจจุบันนะคะเอลโดราโดก็ยังเป็นที่เล่าขานสืบต่อกันมาค่ะว่ามีจริงอยู่หรือไม่บนโลกใบนี้ซึ่งเราก็ยังไม่สามารถรู้ได้นะคะส่วนตอนหน้าจะเป็นตอนอะไรนั้นต้องติดตามกันนะคะสำหรับช่องหนอนหนังสือ วันนี้ขอลาไปก่อนยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะบ๊ายบายกระต่ายน้อยบ๊ายบาย